ไหนไหนไหนใครชอบกินเยลลี่มาทางนี้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่challenge แม่ค้าใจดีพ่อค้าใจร้าย ใครชอบเยลลี่เนี่ยอย่าลืมกดไลค์คนละ1ไลค์ให้กับคลิปนี้แล้วก็กดติดตามช่องขันติด้วยนะครับ แล้วก็คอมเมนต์มาเลยครับว่าอยากกินเยลลี่รูปอะไรมากที่สุด ไม่รอช้าไปชมกันเลยครับ
ขันใจร้าย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มีเยลลี่ตักเองนี่แม่ค้านะตั้งใจจัดเรียงอย่างสวยงามเลยนะ
โอ้
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ โอ้โห เยลลี่เยอะแยะไปหมดเลยครับแม่ค้ามันขายยังไงอะครับมาละเท่าไหร่
นี่จ้าตักได้ทุกอย่างนะจ๊ะให้เต็มเนี่ยตักละ20
โอ้โห
บาทจ้า
โอ้ยค่ะแบบว่าใส่ความละเอียดสวยมากทุกคนดู แล้วที่ที่คีบล่ะครับมียังไงบ้าง
โอ้นี่จ้าเลือกได้เลยตามใจชอบเลยจ้าลูกค้า
โอ้ งั้นผมเอาอันนี้แล้วกันครับจะได้ดีแบบพอดีพอดีอยากกินทุกอันเลยอะเดี๋ยวลองเอาอันละอย่างละนิดละหน่อยละกันเนาะอุ้ยอันนี้เยลลี่เป็ดก็น่ารักแม่ค้าแน่ใจนะครับว่า20เดี๋ยวติดตักเต็มนี่ก็เกินแล้ว
ตัก แน่ใจจ้า
อ๋อทุกคนดูสิมีม้าน้ำด้วยอุ้ย blue dolphin ปลาโลมาทุกคนอ่ะแม่ค้าผมเอาเท่านี้แหละครับ
อุ้ยพอแล้วเหรอ
ใช่ครับผมกินไม่เยอะหรอก20 บาทผมก็เอาเท่านี้แหละ
ลูกค้าตักได้น้อยแถมนี้ไปให้นะจ๊ะ
โอ้ ยแม่ค้าใจดีจังเลยครับกินจัง อ้าวแม่ค้านี่มันเป็นขนมหวานแล้วครับ
ใช่จ้ามันเป็นน้ำตาลจ้า
ผม โอ้ยทุกคนดูสิที่ติดตักได้น่ากินมากเลยอ่ะผมขอยืมตะเกียบได้ไหมครับโอ้ยตะเกียบคือน่ารักมากเลยขอบคุณนะคะแม่ค้าว้าวกินตัวนี้ก่อนเลย มา
เป็นไงถูกใจลูกค้าไหม
อร่อย นี่ว่า ทำไมคนยังไม่มาเลยเนี่ยร้านฉันก็เขียนไว้ดีนะว่าอย่าโอ๊ย จะแตกเลยตาย ไม่เป็นไรหรอกเด็กๆเขาไม่รู้หรอกโอ้
ค่ะ พ่อค้า
นี่อันนี้นี่คือร้านเยลลี่
ขายยังไงคะพ่อค้า
ก็ขายอย่างที่เห็นนั่นแหละถามทำไมโอ้ไม่ได้
โทษนะพ่อค้าเดี๋ยวขอดูป้ายก่อน
ยินดี ดูทำไม
มันนี่มันเย่นาทีสองแพงหรือคะพ่อค้า
โอ้ย เยลลี่ตักเองอ่านอะไรเป็นเยลละพีสองแทงตังมาดูสิเท่าไหร่หนู
โอ้นี่พกมาเท่านี้ค่ะพ่อค้า
โอ้เกือบร้อยเลยนะเนี่ย
คุณพ่อค้าเอาหมดเลยเหรอคะ
ใช่นี่ที่นี่นะตักละแค่
10 บาท
แต่ฉันจะเอายังไงให้ได้100นะอ๋อเดี๋ยวหลอกขายตุ๊กตาขนมหวานให้นางดีกว่า <laughs> 10 บาทจ้าเอาคืนไป
ขอบคุณค่ะ
ถ้วยที่ตักก็คือถ้วยเท่านี้
พ่อค้าที่ตักอยู่ไหนคะ
เอาอีหนูมีตาหรือเปล่า ข้าง <laughs> หน้านี่ไง หนีบเอาเลยนะ
โอ้
พ่อค้า
ยนี่ปลาดาวสวยมาก
โอ้ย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 อันนั้นไม่ต้องเอาเยอะนะลูกมันไม่อร่อยจะเสร็จหรือยังอีหนูพ่อค้ารีบเดี๋ยวคนอื่นเขาลูกค้าเขาต้องรอใช้ต่อที่นี่ป่ะ
ได้แล้วค่ะพ่อค้า
10 บาทได้เท่านี้ โอ้ยเก่งมากเลยไม่คิดเลยว่าจะได้เยอะขนาดนี้เอาเก็บดีกว่า
ส่วนนี้ติดอยู่นะคะพ่อค้า
ตาดีอีก โอ้เท่านี้หนูจะไปอิ่มแล้วลูกนี่พ่อค้ามีของมาให้เน่น่ารักไหม
น่ารักค่ะพ่อค้าขายยังไงคะ
ตัวละ 90 บาทเอาใช่ไหมลูกไม่ต้องถามไม่ต้องตอบอันนี้พ่อค้าเอาหมดเลย เอาตัวไหนจ๊ะ
มันแตกแล้วนะคะพ่อค้า
แตกเยอะหรอกเนี่ยปกตินะตัวละ190เนี่ยมันแตกนิดเดียวเองพ่อค้าก็เลยขายแค่90
นี่มันแตกแล้วนะคะพ่อค้า
ลูกค้า มือไวมากเมื่อกี้
แตกมากเลย
เห็นอะไรแวบๆอันนี้เอา80
แล้วนี่ขายยังไงคะ
บาทพอ
โอ้โหปัจจุบันเนี่ยขอชมหน่อยสิคะ
นี่
เหมือนกันนะคะพ่อค้า สรุปว่าอันละ10 บาทค่ะ
ไม่เป็นไรอันละ10ก็อันละ10เนาะ กินให้อร่อยนะอีหนู
ขอบคุณค่ะพ่อค้า อืม
เด็กนี่
อร่อยมาก
แสบจริงๆ
นี่ทุกคนปลาดาวสวยมาก เหนียวนุ่ม เร็ววันนี้เยลลี่ตักเองจ้าแก้วละ20 บาทเองเชิญจ้าเชิญจ้าอุ้ย
สวัสดีคร
ลูกัค้าคนเก่ามาแล้วเชิญจ้า
บ เมื่อวานเนี่ยผมไปกินอร่อยมากผมไปเล่าให้เพื่อนๆฟังเดี๋ยวเพื่อนๆมาอุดหนุนอีกนะครับแม่ค้าใจดีร้านเนี้ย
อุ้ยนี่จ้าแก้วละ 20 บาทจ้า
ผมเอามาแค่10 บาทนะครับ
อ๋อไม่เป็นไรจ้าแม่ค้ารับได้วันนี้แม่ค้าลดให้ก็แล้วกัน
โอ้ยแม่ค้าใจดีมากเลยอะรอบเนี้ยผมไปฝึกมาแล้วครับแม่ค้า
เชิญจ้าเชิญจ้า
ผมไปฝึกมาว่าวิธีการตักให้ได้เยอะมันต้องทำยังไงครับ อันนี้อร่อยมากครับแม่ค้าวันนั้นผมกินไป้
โอ ถูกใจลูกค้าเหรอจ๊ะ
ใช่ครับผมชอบนี่
แล้ว 10 บาทจะคุ้มเหรอคะเนี่ย
หมายถึงผมใช่ไหมครับ
อุ้ยเก่งจังเลยลูกค้าเมื่อวานยังตักได้น้อยอยู่เลยจ้าแต่วันนี้โอ้โหเข้าใจทำได้สวยมากเลยเยอะมากเลยนะจ๊ะ
ใช่ไหมครับ
อุ้ยลูกค้าตักได้เก่งมาก
ขอบคุณครับ
นี่จ้าลูกค้า
อร่อยจังเลยดีใจจังเลยวันนี้วันเกิดผมมีความสุขมากเลยครับ
วันนี้วันเกิดลูกค้าเหรอจ้าโอเคให้ลูกค้านะจ้า
ใช่ครับ ให้ผมเอาเยลลี่แต่งบนนี้ได้เลยเหรอครับ
ได้จ้า
เฮ้ยแม่ค้าใจดีมากเลย
จ้าหอย
มาเป็นตัวไอ้ด้างเลยทุกคนโอ้โห งั้นเอา
ลูกค้าต้องการอะไรอีกเปล่าจ้า
งูไหมคะมีงูไหม
อ๋อมีจ้า
โอ้ โห
โอ้
ยาวเหยียด
นี่จ้าง
โอู
นี่้จ้าพ่อค้าเยลลี่งูจ้า
นี่ลูกค้าไม่ใช่พ่อค้า
นี่จ้าลูกค้าเยลลี่งูจ้า
ว้าว
เนี่ยลูกค้าต้องการอะไรบอกได้นะจ๊ะ
ประทับใจมากร้านนี้มีทุกอย่างจริงไหมครับเขาใจดีอ่ะงั้นผมกินเลยนะครับ
เป็นไงจ๊ะลูกค้า
อร่อยมากครับ
ลูกค้า เดี๋ยวแม่ค้าจะอวยพรให้นะจ๊ะ Happy birthday to you ตักของแม่ค้าทีหลังนะน้อยๆหน่อยนะจ๊ะ
เยลลี่ตักเองยั่วๆจ้าโหเค้กร้านนี้อร่อยจังเลยได้ฟรีมา
สวัสดีค่ะพ่อค้า
อร่อยเลย
วันนี้จะมาขอตักอีกนะคะ
20แล้วนะขึ้นราคานะ
โอ้ได้จ้าโอ้20เหรอคะ อ่านนี้จ้า20ค่ะ อุ้ย โอ้สงสัยจะพอแล้ว
โอ้โห นี่แกไปฝึกมาราธอนมาเลยไงลูกค้า เก่งนักใช่ไหมต้องหาวิธีได้แบบนี้ฉันเจ๊งแน่ๆเลยอ่ะ
อุ้ยพ่อค้าเป็นไรคะ
พอดีพ่อค้ามือสั่นนะสงสัยอากาศหนาวได้แล้วนะโอ้ขอโทษทีพ่อค้ามือสั่นนะนี่คือเยลลี่ที่หนูได้นะ
โอ้โหหนูได้แค่นี้เหรอคะพ่อค้า
ใช่ใช่หนูตักได้เท่านี้แหละ
อร่อยจังค่ะวันนี้เป็นวันเกิดหนูด้วยเนี่ย
แล้วไงมาบอกทำไมนี่อย่าบอกนะว่าต้องการของขวัญ
ไม่มีอะไรให้ทั้งนั้นนะ
โอ้ วันเกิดหนูละจ๊ะ
ค่ะ
ในเมื่อหนูก็มาอุดหนุนบ่อย2 ครั้งแล้วอะเนาะ Happy birthday
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
กินเลยกินเลย
พ่อค้ามาแถมเยลลี่หน่อยเลยค่ะ
ให้กินเศษเค้กแล้วยังจะพูดมากอีกเอากินเถอะไม่ต้องแถมแล้วนะเป็นไงอร่อยไหม
อุ้ยลูกค้าจ้ะลูกค้าวันนี้มีเมนูใหม่นะจ๊ะตักละ20แต่วันนี้แถมวิปครีมด้วยจ้า
อุ้ยอุ้ยอุ้ยขอโทษครับไปค่ะโดนชนเลย
วันนี้แม่ค้า ใจดีแถมวิปเยลลี่ด้วยนะจ๊ะวิปเยลลี่ด้วยนะจ๊ะ
นี่อะไร
วิปครีมจ้า
วิปครีมคือหมายถึงว่าผมตักแล้วผมก็ได้วิปครีมเหรอครับ
ได้จ้าร
อบนี้ใช้โปโตโร่หนีบกันเลยดีกว่าเขามีการตลาดตลอดเลยอ่ะอุ้ยแม่ค้ามีปลาหมึกด้วยเหรอครับเนี่ยผมเพิ่งเห็น
จ้าพอแล้วเลยลูกค้า
พอแล้วครับเต็มแล้วอ่ะ ว้าวเดี๋ยวขอวิปครีมด้วยเยอะๆเลยนะแม่ค้าผมชอบ
ได้จ้า
ผมเอาเยอะๆเลยนะครับแม่ ใจดีมาก
นี่มันเว็บ
ปิ้ง คุ้มมากเลยครับ20 บาท
เป็นไงคะลูกค้า
หวานหอมละมุนอร่อยมากเลยครับ ผมขอยืมนะครับ นี่ไหมครับเยลลี่ อ้าวเล่เข้ามาเล่เข้ามาวันนี้เยลลี่ตักเองมีวิปครีมแถมด้วย
ดีครับ
นั่งนั่งนั่งเร็วๆนี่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 มีวิปครีมแถมตักเลย ดารา
ปลาวาน ปลาดาว
นี่สนุกไปเลยเลย
พ่อค้าใจดีจังเลย
ใช่ สงสัยมันจะหมดอ่ะ
อ้าวแทนที่จะได้วิปครีมเขาเยอะมั้งไม่ อืม
อร่อยไหม
ก็ดีค่ะ เลขเข้ามาเลขเข้ามาจ้าวันนี้มีเกล็ดเรนโบว์แถมให้ฟรีด้วยจ้า
อมก็เจ็บปะจ๋าเอาพูดไหมคะเอาครับธีมแบบว่ากลมๆครับแม่ค้าไหนมีกลมๆบ้าง
นี่ลูกตาลูกจ้า
ว้าว
ลูกค้า
ร้านพังขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไร
อันนี้อะไรอ่ะ
อุ้ยเป็นแบบใหม่เลยนะอุ้ยตาดีจัง
อู้ แม่ค้าดูดิอู้ทุกคนครับมันเป็นเยลลี่ที่เป็นแบบดูอะกัมมี่ฟูดทุกคนดูดิมีแบบฮอทดอกไส้กรอกเป็นอันๆแบบนี้เลยน่ากินมากโอ้ยแม่ค้านี่เอาผมเอาด้วยได้ไหมอ่ะ
โอ้ได้จ้าตินะราคาแพงนะจ๊ะแต่วันนี้แม่ค้าแถมให้จ้า
อ๋อ อุ้ยผมชอบมากเลยขอบคุณนะครับแม่ค้า
โอ้ยมาเดี๋ยวแม่ค้าโรยให้นะคะ
อ๋อผมขอโรยเองได้ไหมคะผมชอบโรย
โอ้ได้จ้าได้จ้า
ขอบคุณครับแม่ค้า จ้า
โอ้ ลูกค้าลูกค้า
ครับอุ๊ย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 ไม่ได้ตั้งใจอะค่ะ
อย่าให้เลอะนะคะอย่าให้เลอะนะคะ
อร่อยมากเลยครับนี่ส้มเหรอ ไม่เข้าปากเลย เล่เข้ามาเล่เข้ามาวันนี้มีเก็บของแถม
โอ
จริงๆไม่ได้แถมหร้อกฉันเก็บมาได้ฉันเห็นร้านอื่นร่วงฉันก็เลยกอบ
ย สวัสดีค่ะ
หวัดดีจ้า
พ่อค้า
เป็นคนแบบไม่เข็ดอะไรนะ
นี่ค่ะ20 บาทค่ะ
ได้เลยวันนี้มีแถมนี่ด้วยนะตักเสร็จอ่ะพ่อค้ามีชิ้นแรกที่จะแนะนำให้หนูก่อนอันนี้
โอ้ ย อุ้ยมันก็เต็มวัยสิคะ
อันนี้อร่อยหนูต้องลองอันนี้ต่อได้เลย
เหรอคะ พ่อค้านี่อะไรคะเนี่ยดูแปลกๆตาจังเลยนะคะ
ไม่ได้อันนี้พ่อค้าเอาไว้กินเองมันเป็นเยลลี่แพง
อุ้ยขอให้ลูกค้าสักอันเถอะค่ะ
ไม่ได้มาเดี๋ยวโรยให้
อุ้ยหนูขอโรยเองค่ะ
เดี๋ยวโรยให้ก่อนนิดหนึ่ง จะโรยเองเหรอ
ค่ะ
โรยน้อยๆเอาอีโนตเอาโอ้โห
ว้ายทำอะไรนะคะ
ก็เก็บไงโอ้เสียดายเอาไปโรยไปกิน
โอ้ย โอ้ย อุ้ยมันจะสกปรกไหมคะ
ปากนี่เรียบร้อยเป็นยังไง อร่อยเห็นไหมไม่สกปรกหรอกไปได้ละไปได้ละ คลิปเสร็จแล้วครับแม่ค้าถือให้หน่อยวันนี้ผมมีอะไรแบบพิเศษอยากมาลองอะครับ
มันคืออะไรเลยจ๊ะ
มันเป็นเครื่องทำวาฟเฟิลครับแม่ค้าผมอยากจะลองครับนี่ผมอยากลองใส่แล้วก็เอามาทำวาฟเฟิลว่ามันจะเป็นยังไงอะครับแม่ค้า
มันจะเป็นยังไงคะเนี่ย
ผมก็ไม่รู้ <laughs> ผมอยากทดลองได้ไหมครับแม่ค้า
ได้ได้ได้จ้า
แม่ค้าใจดีจังเลย
มันมีกลิ่นแล้วนะลูกค้า
มันเหมือนกลิ่นไหมอะ
โอ้
แม่ค้า
มันเป็นอะไรคะลูกค้า
มันกลายเป็น สลามเหรอมัน
อุ้ยเหมือนชีสเลยนะจ๊ะ
ไม่ใช่มันยืดหรือไหมคะอุ้ยนี่นะ
อุ้ยเป็นไงจ๊ะลูกค้า
มันยืดอะค่ะ
อุ้ยเสร็จแล้วจ้าลูกค้า
ทำอะไรพี่เลนเอาเครื่องอะไรมาไว้ก็ไม่รู้แล้วมันหนีบของฉันเนี่ยนี่ทำไมเกี่ยวว่าจะตายตังค์หรือซื้อบ่อยจะไม่ให้หรอกนะ
จ้าพ่อค้า
ทำอะไรวะ
ค่ะพ่อค้า
อี โอ้ยนี่มันยืดเป็นอะไรเนี่ย
สวยมากค่ะพ่อค้า
อุ้ย อี
เหมือนสายไหมเลยนี่แกทำอะไรเนี่ยโสโครกติดล้างไม่ได้
เป็นไงคะพ่อค้า
มัน กรอบได้อร่อย
พ่อค้าอร่อยไหม
มันก็อร่อยดีเหมือนกันนะแต่ว่าคงจะล้างยากน่าดูให้แม่ล้างอะไร
อุ้ยสวัสดีจ้าลูกค้าอุ้ยเมนูใหม่มาให้เลือกจ้า ถึงจะได้แกะง่ายๆนะคะนี่ใครสนใจก็ไปดูลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ
โอ้
ลูกใหญ่ๆโอ้
แม่ค้าทำอะไรอะครับ
จู่ๆนิ่มๆวันนี้มีสินค้าใหม่มีองุ่นเคียวโฮมานำเสนอจ้า
โอ้ยนี่มันเยลลี่องุ่นเคียวโฮฮิตๆใช่ไหมครับ
ใช่จ้า ใช่จ้าใช่จ้า
โอ้ยนี่แบรนด์ของขันติด้วยอะทุกคนเยลลี่องุ่นเคียวโฮของขันติอร่อยมากอุ้ยอันนี้คือตักก็ได้ไม่อั้นหรอครับว้าวนี่ผมเตรียมตังมาแล้ว
จุกเลย ได้ค่ะได้ค่ะ โอ้ได้จ้ะ
นี่วันนี้ผมเตรียมน้ำอัดลมมาด้วยครับแม่ค้า นี่เดี๋ยวผมเปิดใส่ก่อนเลยผมแบบอยากกินแบบอร่อยอร่อยครับแม่ค้า ว้าวน่ากินมากเลยเอาลูกไหนดีเนาะลูกนี้เด้งเด้งดึงดึงเลยแล้วมันจะไม่มีที่จิ้มหรอคะ
นี่จ้าลูกค้า
ว้าวทุกคนจิ้มฟันมาให้ด้วยทุกคนสะอาดนี่นะใช้อันแล้วก็จิ้มกับเคียวโฮ ได้แล้วลูกใส่เด้งน่ากินมาก
ยางนี่เป็นฟู้ดเกรดเลยนะจ๊ะ
อ๋อสัมผัสอาหารได้แต่ไม่เป็นอันตรายแต่กินไม่ได้นะยางเนี้ยอุ้ยดี
จ้า เป็นไงคะลูกค้า
โอ้ยรู้ เนื้อแน่นฉ่ำเด้งมากครับ
ถูกใจไหมคะลูกค้า
ไม่คนนี่ ถ้ากินกับอันเนี้ยจะยิ่งอร่อยใช่ไหมครับโอ้
มันไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่ค้าจิ้มให้นะคะนะคะ
โอ้ โอ้ ว้าว
เป็นไงจ้าลูกค้า
นี่จ้ะ
เท่าไหร่คะ
เดี๋ยวค่อยจ่ายทีเดียวโอเคไปก่อน
โอ้ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร อยากกินกับน้ำอัดลมซ่าๆค่ะ
โอ้โหเรื่องมากอุ้ยเรื่องเยอะเนาะ ไม่มีแก้วเอาแก้วนี้แล้วกันนะจ้าถือ
พอแล้วค่ะพ่อค้า
โอ้บอกค้ากวดน้ำเพลินไปหน่อย
อุ้ยนี่มันน้ำเปล่านี่คะ
น้ำอารมณ์หาไม่ได้อายจะใส่อันนี้ใช่เหรอ นี่ ลองกินดู
มันจะกินได้เหรอคะเนี่ย
กินได้กินไปเลยเห็นไหม <laughs> ทีนี้นะพ่อเขาก็จะเก็บตังค์ละ
โอ้เท่าไหร่คะพ่อค้าโอ้20ใช่ไหมคะพ่อค้า
20นะค่าเยลลี่ตักเองค่าที่คีบอีก200แล้วก็ค่าที่แบบว่ามานั่งให้เสียเวลาของพ่อค้านี่อีก 150 แล้วก็นี่เยลลี่ที่คีบไปเนี่ยนะบางอันมันเปื้อนนะค่าที่เปื้อนฝุ่นเปื้อนเชื้อโรคเนี่ยอีก500
โอ้ย โอ้ยพ่อค้าใจร้าย ใจร้าย ฉันเห็นพ่อค้าใจร้ายฉันก็เลยต้องทำแบบนี้
คลิปนี้นะครับเป็นการแสดงเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับอย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์กันด้วยนะครับว่าสนุกแค่ไหนแล้วใครอยากกินเยลลี่อันไหนเนี่ยก็คอมเมนต์กันมาได้เลยแล้วก็ฝากเยลลี่องุ่นเกียวหกติดที่ลิงก์เพจด้านล่างนี้ด้วยนะครับบ๊ายบายขอให้มีความสุขมากๆนะที่ทุกอย่างเป็นการแสดงนะครับเพื่อความสนุกนะ